สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้โฟม Idol Stay-C ของ กิฟฟารีน นะครับ ล้างหน้ากันเป็นโฟมรักษาสิวนะครับ จะช่วยให้แผลสิวหายเร็วขึ้นด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว เอาน้ำ ตัวนี้ถ้าเกิดคนที่หน้ามันๆเนี่ยออกแดดมานะครับ พอมาล้างหน้าปุ๊บเนี่ยหน้าก็จะใส มันจะดูผ่องขึ้นมาทันทีเนี่ยเราใช้แค่นี้นะครับ อย่างที่ผมใช้ก็ใช้ประมาณนี้ ประมาณข้อนิ้ว ประมาณนี้ ล้างให้ทั่วนะครับ ใช้แค่นิดเดียวเนี่ย ฟองก็จะเยอะ สามารถล้างเช้าเย็นหรือว่า พกไปที่ไหนก็ได้นะครับ สดชื่น นะครับ อย่าลืมกดสั่งซื้อได้นะครับ ทาง Shopee แล้วก็ lazada นะครับ